ทุกครั้งที่ผมตื่นขึ้นมาผมคิดเสมอว่าเมื่อคืนผมทำการทดลองอะไรอย่างนั้นเหรอดูสิพอลุกจากเตียงขึ้นมากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ใครก็ได้ช่วยเขาทีเอ้ยเจ็บฮีโร่มาแล้ว
ใคร
เฮ้เดี๋ยวก่อนเธอมีแฟนแล้ว เดี๋ยวฉันยกกลับไปให้แฟนที่ห้องเองเธอมันไอเลวแล้วจะทำไมอย่างนั้นเหรอนี่มันบ้านผมนะเออจริงว่ะหวัดดีค่ะแม่หวัดดี เธอมันไอเลวและนี่คือความรู้สึกแล้วที่คุณไล่ปิดไฟในบ้านตอนกลางคืนอุ้ยชิบหายแล้วรีบปิดไฟ กู free running เลย ปิดเดี๋ยวมีใครตามกูมาปิดเลย เจ้าเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเลือดเหรอ
โทษทีไอติมหยดนะ
ตกใจหมดเลยยาย
ยายลงไม่ได้
ฟอบฟอบว่าไงล่ะ
พวกต้องสาป
เอาน้ำมนต์ไปน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์และนี่คือความรู้สึกแล้วที่เพื่อนคุณได้กินของอร่อยแต่คุณกลับต้องกินของที่มีประโยชน์ใครจะกินไอติมหลอดบ้าง
ไม่นะพระบิดาพระบุตรและพระจิตพระบิดาพระบุตร ว้าไอติมหลอด แล้วของผมล่ะครับ
อ๋อรอแป๊บหนึ่ง
แลกกับผักออร์แกนิกกูไหมนี่รถคันใหม่มึงเหรอวะ
เบาะนุ่มๆเลยอ่ะดูล้อแม็กนี่สิ
เจ๋ง
ดูฝากระโปรงเด็
เจ๋ง
มึงไปอยู่เป็นเพื่อนเลย เจ้าเฮ้ย
มึงเห็นหรือเปล่าวะ เห็นดิแม่กูตื่นว่ะคุกกี้สักชิ้นไหมคุกกี้
โอเค
เจ๋ง
เอาเฮ้ยมึงชนเพื่อนกูเหรอวะมึงไม่เห็นหรือไงตัวเตี้ยขนาดเนี้ยไอ้สัตว์เจอกูแน่
มึงไม่เห็นไงวะเนี่ยกูเตี้ยอย่างเงี้ยเออเตี้ยเอ้ยโดนเพื่อนกูแน่สัตว์โดนล่อแน่
กูมาแล้วเย้ อือหือต้องรีบถอดเสื้อโชว์ซิกแพคเลยอืมไม่ได้ต้องถอดกางเกงด้วย
น้ำมะนาวไหมครับ
ไม่ขอบคุณ
น่ากูจังเลยครับพ่อ เอาเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะ
นายมันปีศาจ และนี่คือเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อคุณเรื่องมากกับการกินอาหารเช้า ไหนดูสิมีอะไรกินบ้าง โอ้มีซีเรียลเนี่ย เจอ เออ ซีเรียล หมด ไม่ กูจะแดกอะไรตอนเช้าวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยยังมีอีกกล่องนึงนี่หว่า โอ้ เออขาดนมไม่ได้ มันต้องมีนมถึงจะอร่อย เจอ นม นมหมด นมหมด ปัดแม่งเลย ไม่เป็นไรกูออกมาซื้อนมที่มินิมาร์ทแล้ว อืมไหนดูตังค์สิ เจอ ไม่มี สักบาทเลย นมกู เช้านี้กูเลยไม่ได้กินอะไรเลย โลแกนไม่ได้กินอาหารเช้าในวันนั้น เมื่อแม่กำลังนอนหลับเรา
โอ้ยค่อยๆปิดประตูเบาๆเออ
จะได้ไม่เป็นการรบกวนการนอนของแม่
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
เอ้ยพอเวฟอาหารเช้าเบา เดี๋ยวแม่ตื่นไม่ได้วางมือเบาๆเปิดน้ำล้างจานแบบเบาๆแม่
เฮ้ยเกะกะจะว่าจะถูพื้นเตะแม่งเลย หลังไปสิบจานเลยสัตว์
บอกมือซ้อนอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเดวิดตื่นได้แล้ว กูตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้ว
ลูกแอบกินลูกอมใช่ไหม
ทำไมพ่อต้องตีผมด้วยอ่ะ
ฮะพ่อยังไม่ได้ตีเลยนะ ว้าวลูกทำอะไรน่ะ
แม่ครับ พ่อคะ
ว่าไง
เรื่องนี้น่าเศร้ามากที่มียายตายแม่ตายเอเจตายแล้วก็อาตาย
เราไม่มีพ่อเหรอ
พ่อตายก่อนเริ่มเรื่องอีก
สำหรับ Credit คลิปยาวจะแปะไว้ด้านล่างนะครับและลากันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักกับลูกของจอร์จนะครับ
งับงับงับ จุ๊บจุ๊บ
I know that you don't know it, but you're fine, so fine.